นะครับเรามาดูการทำงานของตัวเกจออกซิเจน ที่มีกระป๋อง หรือมีกระป๋องน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้กันส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน ทางการแพทย์นะครับหรือการให้ออกซิเจนนะครับของผู้ป่วยนั่นเองนะครับ การทำงานของมันนะครับหลังจากที่เราทำการเปิดนะครับ เปิดถังแก๊สออกซิเจนนะครับตัวนี้นะครับเกจตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็นวัดแรงดันภายในถังนะครับว่าภายในถังนั้นนะครับมีแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถัดมานะครับตัวนี้นะครับชุดนี้จะมีการควบคุมแรงดันไว้โดยที่ไม่สามารถปรับได้นะครับโดยเฉลี่ยแล้วแรงดันตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม บาร์โดยเฉลี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งห้ามแต่งห้ามขันห้ามทำการดัดแปลงมันโดยเด็ดขาดนะครับเนื่องจากว่าจะมีผลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในเรื่องของชุดอุปกรณ์ต่างๆภายใน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพวกนี้นะครับถัดมานะครับตัวนี้จะเป็น ตัวหลอดแก้วนะครับที่เป็นวัดอัตราการไหลนะครับหรือ flow rate นั่นเองหน่วยจะเป็นลิตรต่อนาทีนะครับตัวนี้ให้สูงสุดถึง สิบห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ ตัวด้านล่างนะครับจะเป็นกระป๋องนะครับน้ำนะครับเพื่อให้ตัวออกซิเจนวิ่งผ่านน้ำนะครับแล้วก็ออกไปที่สาย ช่วยหายใจนะครับเพื่อให้ตัวอากาศมีความชื้นนะครับถ้าเป็นออกซิเจนเพียวๆเนี่ยออกซิเจนจะ มีโอกาสแห้งนะครับซึ่ง ซึ่งบริสุทธิ์เกินไปนะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อการหายใจนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น กระป๋องเติมน้ำนะครับเพื่อให้ออกซิเจนวิ่งผ่านแล้วออกไปเพื่อให้มีความชื้นนะครับหรือสร้างความชื้นให้กับตัวแก๊สออกซิเจนนั่นเองนะครับเมื่อเราทำการเปิดนะครับ นะครับ ประมาณห้าลิตรต่อนาทีนะครับตัวนี้ก็ ตัวออกซิเจนก็จะวิ่งผ่านนะครับ ตัวชุด กระป๋องน้ำตัวนี้นะครับแล้วก็ผ่านออกมาที่ รูของท่อหายใจนะครับตัวนี้ก็คือหลักการทำงานของตัวชุด เกจออกซิเจนแบบมีกระป๋องน้ำนะครับ ที่ใช้ใน ทางการแพทย์นะครับหรือเป็นการช่วยในการ หายใจนะครับ